นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับพันธุ์ใหญ่ หนึ่งเครือมีสาวหวีแต่ละหวีมีสิบแปดถึงสาวลูกนะครับ นี่เป็นลักษณะของ กล้วยนะครับอันนี้เขาปลูกอยู่ที่ระยะสองคูณสองนะครับเนาะนะปลูกนะครับ สองคูณสองเมตรตอนนี้ปลูกไปร้อยกว่านะครับจะปลูกตอนนี้ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนอนะครับเนาะ นี่ก็ปลูกเต็มพื้นที่นะครับ นะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังดีนี่ตัดสูง สูงน้อยนะครับเนี่ย นะครับ เจอหินน้อยเป็นนี่อาจจะบ่ค่อยตรงต่อใดนะครับเนาะวันนี้ นี่เป็นหนองน้ำนะครับ บอกขยะมาทิ้งเยอะขนาดเลยนะครับเนาะ นะครับนอนนี่งามขนาด นะครับอันนี้กับปลูก เดี๋ยวจะหมอพอเห็นมุมนะครับนี่ นะครับมุมนี้ ปลูกสองฟุตสองจะดีน้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันติดเนี่ยมันจะคุ้มยากเลย นะครับ กล้วยน้ำว้านะครับนี่มันจะทนน้อยทนกว่าหอมท้อง นะครับ ช่วงนี้ฝนกำลังดีนะครับเนาะ ฝนกำลังดี นี่ ช่วงนี้ตกดีขนาดนั้นนะครับก็จะประหยัดเรื่องของการดูแลนะครับเนาะ นะครับ นี่เป็นมุมนี่ด้านนี้ที่เอาปลูกไว้นะครับ มันเป็นซีเมนต์นะครับเนาะ ต้นกล้วย แถวละสิบสองนะครับแถวนี้ นะครับอันนี้ก็ปลูกด้านนี้นะครับด้านหนึ่งวันนี้ก็ปลูกสี่ร้อยห้าสิบนอนะครับเนาะนะ นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ววันนี้ นะครับ กล้วยน้ำว้ามะลิอ่อง สี่ร้อยหกสิบนะครับเนาะสี่ร้อยหกสิบหนอ ปลูกไปแล้วนะฮะ นี่เป็นพื้นที่ เดี๋ยวจะปามาดูด้านหน้านะครับเนาะดูเป็นภาพกว้างๆครับนี่นะฮะ เดี๋ยวจะปาไปดูหมดเลยนะครับ นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับนอ สี่ร้อยหกสิบนอนะครับเนาะ นะครับวันนี้ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ เต็มพื้นที่นะครับเนาะอันนี้จะเป็นหนองนะครับ ภาวนาฝนให้ตกนะครับเนาะ นี่ก็กำลังฮือเปิดคัดนอนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบตัวอีกกันนะครับสวัสดีครับ